สวัสดีครับ ปัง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 เฮงเฮงเฮงอีกแล้วครับ เมื่อวานนี้เจาะแตกตรงๆครับ น้อยปกติแตกแปดสามครับ น้อยวีแตกบนล่างเลยครับ หกแปดหกหก เขาทั้งบนทั้งล่างเขา ทั้งเด้งนะครับสามเด้งสี่เด้งเลยครับ เขาตัวเจาะนะครับ นี่แหละครับ เด่นหกกับแปดครับวิ่งรูดหกแปดฟันตัวเดียวหกครับ ก็ให้ตัวเจาะหกแปดแปดสาม ก็มาห้าน้อยมาตรงๆเลยครับแปดสามบน วี ไอ พี ก็หกแปดครับหกหกครับหกแปดบนหกหกล่าง ก็ให้ตัวเจาะครับให้บอกระวังแปดหกนะครับ เด้ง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 ครับ เมื่อนี้มาตามต่อครับวันที่สิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ วันอาทิตย์ เมื่อนี้หลังจากที่แตกไปเมื่อนี้ก็เบาๆเด้อครับ เบาๆลงนิดนึงครับเมื่อนี้ให้เด่นสี่ครับเด่นศูนย์ครับ เด่นสี่ครับเด่นศูนย์ วิ่งรูดครับวิ่งรูดสี่ศูนย์ครับวิ่งรูดสี่ศูนย์ครับ ฟันตัวเดียวครับฟันตัวเดียวฟันสี่ครับ สี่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 ครับ มื้อนี้มักสี่นะครับ แอดมักสี่ครับมื้อนี้ สี่สี่ศูนย์ศูนย์เด้อครับตัวเด้งโอโตเบิ้ลครับระวัง เลขเบิ้ลสี่สี่ศูนย์ศูนย์ครับ สองตัวเจาะครับมาเบิ่งสองตัวเจาะ เมื่อวานนี้ สามเด้งนะครับ สามตัวเลยครับเข้าตัวเจาะ ตัวเจาะมื้อนี้ให้สี่หนึ่งสี่สาม สี่แปดสี่ห้า สองศูนย์สามศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ครับ ครับสามตัว มีสี่ศูนย์ หนึ่งสามแปดครับมี ให้หาตัวแล้วครับ ผู้ใดมักจับสลับใส่ก็ เอาจัดเลยเด้อครับแต่ว่าแอดให้เป็นตัวอย่างกะ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่สามแปด หนึ่งสามแปด หนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็ศูนย์สี่สี่ครับ ขอบอกอีกครั้งเด้อครับโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟัง ใช้เป็นแนวทางหวยหวยรัฐบาลของฮานอยครับ ก็บ่สามารถการันตีว่าสิเข้า ทุกงวดครับ ก็มีเข้าน้อยเข้าหลายครับ บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด้อครับ เบิ่งแล้วถ้าถูกอกถูกใจก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเด้อครับ ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีถูกหวย สวัสดีครับ